We make the strings
Louder.
ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเจอกับผม Nackmache นะกับ map เวอร์ชัน1.9 ชื่อว่า The Void นะครับ นี่ อันนี้คือคนสร้าง Terminus 249ไปหาโหลดก็ได้นะเขาบอกว่า map นี้เป็น map ที่สั้นนะ ค่อนข้างจะสั้นพอสมควร แต่ก็ สนุกพอสมควรเลยฮะ ก็ดี ถือว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก เวลาไม่ค่อยมีนะ เล่นแบบสั้นๆ แล้วก็สนุก จะได้ประหยัดเวลา แล้วมาดูก่อนเขาให้ตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ ให้เล่นใน normal โอเค เรา normal อยู่แล้ว เสียง100 music 0เหรอ music 0เสียงเรา8 90แล้วกัน85 90 90 90โอเค Adventure Mode ไม่มี cloud เล่นคนเดียวเท่านั้น โอเคเดี๋ยวก่อนนะ cloud ไม่มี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 สักอย่าง โอเค <laughs> มาเริ่มกันเลยครับ Press to start เราอยู่ที่ไหนเนี่ยฐานเลเวล1 Galaxy Andromeda ปี 2078 ออกซิเจนระดับ 3% เฮ้ย โอเค ตอนนี้เรากำลังจะ อากาศเรากำลังจะหมดแล้วครับ เราลอยอยู่กลางอวกาศโดยที่ไม่มีอากาศหายใจ เราต้องพูดให้น้อยที่สุดนะครับ <gasps> เฮ้ย มีคนคุยมา นี่คือสถานีอวกาศ TN 2409ได้ยินเราไหม ขอบคุณพระเจ้า ผมได้ยินคุณชัดเจนเลยแหละ เขามาช่วยเรานะ ยืนยันตัวตนหน่อย โอเค ยืนยันตัวตนนะครับ เราต้องการคนช่วยมาก ผม Nackmache อยู่สถานีอวกาศ TG16 ตอนนี้ผมมีอุบัติเหตุนิดหน่อยและคิดว่าผมเป็นผู้อยู่รอดคนเดียว แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือ โอเค เราจะช่วยคุณ คุณมีหมวกอิเล็กทรอนิกส์ไหม มีรุ่น EF2 อะไรเราคุยอะไรกันวะ ผมไม่รู้เรื่อง แต่ตอนนี้อากาศเรากำลังจะหมดแล้วครับ เราต้อง โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะบอก set marker ให้เลยแล้วกันว่าควรจะมาที่ไหน โอเค เหมือนเขาเชื่อมต่อกับหมวกเราและ set marker ให้นะครับ ว่าสถานีอยู่ที่ไหน เราก็แค่ตามไป ตอนนี้เราต้องการหายใจ เพราะว่าอากาศเราเหลือน้อย ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ย โอเค airlock ออกซิเจนเพิ่มขึ้น 5% 47% โอ้โห เรารอดแล้ว 100% ออกซิเจนคงที่ โอ้โห สถานีอวกาศ ทำไมมันเละๆแปลกๆ ยินดีต้อนรับสู่ TN 2409 ฮัลโหล ใครมาเราอ๋อ เป็น communication device นะครับ โอ้ ผมอยู่นี่ ใครวะ เฮ้ย สวัสดี สวัสดีครับ แต่บอกมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค เขาต้องการคำถามแล้วนะครับ ผมกำลังไปที่ ภารกิจที่สำคัญมากนะครับ เรา ไปหาโลกใหม่งั้นเหรอ ค้นหาโลกใหม่ แต่ว่ายานของเราเนี่ยโดนอุกกาบาตชน และเหมือนผมจะเป็นคนเดียวที่รอดมา เสียใจด้วยนะ โอเค มีอะไรช่วยไหม ตอนนี้เหรอ ก็ขออยู่ที่นี่ก่อนได้ไหม อะไรวะ โอเค ขอ งั้นช่วยพาไปที่สถานีขนส่งได้ไหม ได้เลย โอเคครับ ตอนนี้ยานนี้กำลังจะพาเราไปที่ สถานีขนส่งนะ บขส.แห่ง Galaxy Andromeda โอเค New Target บขส. Galaxy Andromeda ขอบคุณ โอเค คราวนี้ ก็บินไปรอบๆระหว่างเรากำลังไปแล้วกันนะ ได้เลยครับ นี่คือทางที่เรามาใช่ไหม แล้วทำไมมันมีปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลย Space Station นี้ ส่วนควบคุมอะไรก็ไม่มี แล้วปุ่มนี้ทำอะไรได้ปะเนี่ย ชิบหายแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล เราไปกดปุ่มเขาทำยาเขาพังป่าวะ ฮัลโหล อิชอิชอิช อิชอิช ถ้ายาเขาพังขึ้นมา เอ้ย เกิดอะไรขึ้น เออเลอร์คิดเขาเอ้ย ทำอะไรลงไป เปล่า อย่าบอกนะผม โอ้โห ระเบิด เสียงดังมากตอนนี้ โอ้ เดี๋ยว อย่าบอกนะผมกดเมื่อกี้ทำยานพัง ไม่ เดี๋ยวก่อน เราถูกโจมตี โอเค อย่างน้อยผมก็ไม่ได้คนทำพัง ช่วยด้วย โอเคกับ อ้าว Nackmache โดนโจรสลัดอวกาศ งั้นเหรอ The Void จบแล้วเหรอ จบแล้ว ไม่ใช่สิ เฮ้ย หนาสอม Bad Accident อุบัติเหตุร้ายแรง หวัดดีลุง เราอยู่ที่ไหนกัน อ๋อ หัวของผม เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลุง โอเค ตอนนี้สถานีอวกาศเราถูกโจมตีแล้วก็มัน จะลักพาตัวเรา ใครอะ โจรสลัดอวกาศเนี่ย มันเรียกว่าโจรสลัดอวกาศ มันต้องการแค่เงินเท่านั้น ก็เหมือนโจรสลัดปกติแหละ แค่อยู่ในอวกาศ Nackmache ลำโพง ไหนว่าลำโพง เฮ้ย รู้จักชื่อผมได้ไง ใช่ กำลังจะถามเลย มาหาฉัน เร็ว หากัปตันงั้นเหรอ โอ้โห ทำไมโจรสลัดอวกาศแม่ง แต่ง ชุดอย่างกับอัศวิน ฮัลโหล การเดียน ไม่เท่อะ เอ้ย ผม โทษ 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 ข้ามมันได้ปะวะ โทษ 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 ไม่ตั้งใจ เอ้ย อื้อหือ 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 ช่างมันเราเลยอย่าไปทำอะไรเขาดีกว่า เขาอาจจะฆ่าเราก็ได้นะ แค่เขายังใจเย็นอยู่ ทำเขา น็อตหลุดขึ้นมาเราจะตายได้ กัปตันเนี่ยเหรอ ฮัลโหล หวัดดี รู้ไหมทำไมนายมาอยู่ที่นี่ ก็มึงเพิ่งลักพาตัวกูมาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ งั้นบอกผมหน่อย โอเค นายกำลังหาโลกใหม่ใช่ไหมล่ะ ฉันอยากได้โลกนั้น บอกพิกัดมาซะเดี๋ยวนี้ แล้วนายก็จะรอด ก็ บอกไม่ได้แหละ มันเป็นความลับนะ เข้าใจไหมนายกัปตันหน้าโง่ โอเค คราวนี้จะบอกให้ว่าเพื่อนของนายเนี่ยช่วยเราไว้ แล้วก็ คิดว่าการที่ ยานระเบิดเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ จะบอกนะว่าลุงเป็นคนบอกว่าเราอยู่ที่นี่ <laughs> โอ้โห ลุงแม่งทรยศเราอ่ะ คือลุงมันรู้ว่า พอลุงมันรู้ว่าเรา ไม่ได้ โอเค เก็ตทีเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห หนักเลยอย่างงี้ เดี๋ยว เราต้องไปที่ไหนวะ อยากเข้ามา เฮ้ย นี่ไง ไปได้ เอาไป ทำไมเดินไม่ได้วะ เดี๋ยว ทางนี้ได้ไหม ไม่ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ หาลุงได้ไหมเนี่ย ลุง เพียบ ทางตัน แล้วลุง พอลุงมันรู้ว่าเราหาโลกใหม่ มันก็มาบอกว่าโจรสลัดอวกาศนี่เหรอ มันทรยศเรา ทรยศเรา ตาย ลุง เอาลุงไปแล้ว โอเค ฉันต้องหนีตอนนี้ ดูดิ ลุงเอง ถึงว่าหน้าตาคล้ายๆกัน เมื่อกี้เหมือนฉันเห็นว่า จะมี escape module คืออะไรวะ คล้ายๆแบบกระสวย อวกาศอะไรเงี้ยว่าที่เป็นแบบที่ขนส่ง เฮ้ การเดียน มีอะไรอ่ะ ผมปวดฉี่ <laughs> ผมปวดฉี่ของขนาดนี่ ผมปวดฉี่ขอเข้าห้องน้ำหน่อย โอ้ จริงเหรอ เราก็เป็นวิธีการหลอกยามนะครับ ให้ พาเราไปห้องน้ำนะครับ โห แล้วมีเลือดเต็ม นี่แน่ นี่แน่ โอเคครับ หลังจากนั้น เราก็ต้อง แอบค่อนข้างแอบ และกัปตันไม่เห็นเราได้ไงวะ ต้องแอบไปที่ กระสวยอวกาศนะครับ ซึ่งกัปตันไม่เห็นเราใช่ไหม อู้ไปแล้ว ตุ๊ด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  เอ้ prisoner นักโทษ นักโทษหนีคุมขังนะครับ คอมพิวเตอร์ คุณอยากไปที่ไหน กลับโลกครับ กลับโลก กลับบ้าน อยากจะไปบขส yes ใช่ เราต้องการไปบขส โอเค ตอนนี้ เป้าหมายบขส Space Station KM45L ไปกลับบ้าน กลับไปกินแมคโดนัลล์ เย่ เอาถึงแล้ว อะไรวะ ไวจังวะ ยินดีต้อนรับสู่บขส แห่ง กระสวย แห่งกาแล็กซี่แอนโดรเมดา ขอมีอะไรช่วยไหม ก็อยากกลับบ้านไปกินแมคโดนัลล์ ผมอยากจะกลับบ้านไปโลกมนุษย์แล้วนะ โอเค ได้เลย เดี๋ยวจะดูให้ จะบอกนะ มีเอเลี่ยนนี่ก็คนทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ เกสพวกเนี้ย โอ้ ก็ขอโทษด้วยนะ ไอ้สายการบินนั้นเพิ่งโดนยกเลิกไปเนื่องจาก โจรสลัดอวกาศ ไม่ ผมต้องไปเดี๋ยวนี้ ใช่ เราต้องไปเดี๋ยวนี้ ผมอยากกลับบ้าน ไปกินราดหน้า ไปกินผัดไทย ไม่ไหวแล้ว อ๋อ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เสียง ระเบิดโคตรอลังการเฮ้ย ให้ดาบมาอย่างนี้นั่นไงต้องสู้ เข้ามาเลยพวกโจรสลัดอวกาศนี่แน่โอ้โหมันตีแรงจังวะแล้วมันมีโล่เรามีแค่ดาบไม้อะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่เอ้าโอ้โหตีโคตรแรง ชิบหายละ กลับมาอีกแล้วเอาเฮ้ยนายตื่นแล้วนี่ใช่ผมตื่นแล้วจับกูมาอีกแล้วเหรอคราวนี้บอกพิกัดมาเดี๋ยวนี้แล้วนายก็จะรอด ไม่งั้นถ้านายไม่บอกเนี่ยฉันจะ อะไรวะจะตามล่านายไปตลอดชีวิตพิกัดคือ อันนั้นแหละผมจะไม่อ่าน ขี้ <laughs> เกียจอ่านไม่ออกขอบคุณมากคริงเกิลเราชื่อคิงเกิลเหรออ๋อไม่ใช่บอกคิงเกิลคริงเกิลนายนี่เขาแล้วนี่ บอก ไอ้บังคับพยานเราไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ได้เลยกัปตันอะไรวะเนี่ย 5.25 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเองเหรอวะทำไมนั่งแป๊บเดียวเอง กัปตันครับเราโดนดูดด้วยหลุมดำ น่าหลุมดำดูดมาแล้ว เฮ้ย บอกอะไรนะนายคำนวณอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับผมคำนวณถูกแล้วแต่ว่าพิกัดนั้นมันพาเรามาที่หลุมดำ Nackmache นะครับแล้วลงไปอ่ะ <laughs> คราวนี้นายก็ไม่สามารถ จะรบกวนใครได้อีกแล้ว มึงก็จะต่อหลุมดำต่อกันอ๋อ คิงกอมึงสามารถต้านแรงโน้มถ่วงได้ไหม ไม่มีทางครับ มันรุนแรงเกินไปแน่นอนครับเราจะตายกันที่นี่ <laughs> ไปรอดแล้วไอ้กัปตันงี่เง่าแล้วนี่มันใครวะฮะไปมาอยู่ในนี้กับเราไม่เข้าใจเลย แล้วเสียงอะไรแกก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 ตาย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 โอ้โหเพลง ไม่เป็นเพลงเศร้าไงวะเฮ้ยจอมันซูมเข้าป่าวะ เฮ้ย อ๋อผมเพิ่งนึกขึ้นได้ <laughs> แสดงว่าที่เราทำนี่คือเราสละชีวิตตัวเองเพื่อ ให้โจรสลัดอวกาศไม่ก่อกวนชาวจักรวาลเงี้ย อ๋อ Nackmache ทำไมนายช่างฮีโร่ขนาดนี้ เรากำลังจะตายอ๋อ โอ้ บายบายโลก ขอให้ทุกคนอยู่อย่างปลอดภัย เราจะจดจำนาย ตายดิวะสาดราม่าตายยัง เสียงเพลงดังมาก ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของผม นะครับ ขอบคุณที่เล่นกันอ้าวจบแล้ว สุดยอดหวังว่าคุณจะ ชอบนะครับ แน่นอนครับ The End โอเค ตอนนี้ก็ขอเบาเสียงนิดนึงแล้วกันนะ มันเริ่มจะดังเกิน ถือว่าดีมากเลยแบบนี้โอ้โหใหญ่อันนี้คือ Space Station ใช่ไหมขอเช็คได้ไหมอะ ขอเช็คนะว่าอะไรคืออะไร ผมเดาว่าอันนี้คือ station ที่เราเข้าตอนแรก จริงด้วยนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นยานของโจรสลัด จริงด้วย และอันนั้นก็จะเป็นบขสนะครับ ที่จะพาเราไปโลกแต่ไม่สำเร็จ จริงด้วยนะครับ โอเคก็ถือว่าแบบนี้ผมชอบนะ ชอบเป็นแบบไซไฟสั้นๆที่สรุปเนื้อเรื่องได้กระทัดรัดมากนะครับ กระชับสุดๆ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บๆ บ๊ายบาย